สวัสดีครับ ขอต้อนรับดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่คาเฟ่ที่สมุทรปราการเนาะใกล้ๆงานที่บางปูนะครับ เดี๋ยวผมไปรับน้ำก่อนนะครับ วันนี้ผมมีแขกพิเศษมานะฮะ ดูดิมันเรียกผมตลอดเวลาเลย <laughs> นี่นะครับเมนูที่ผม อยากจะแนะนำให้ทุกคนมากินกันนะครับ แต่ว่าวันนี้คงมาไม่ทันแล้วเนาะเอาไว้งานหน้านะครับ งานหน้าเชิญชวนได้นะครับที่ ร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะ Afternoon บางปูนะครับ ร้านนี้ที่ผมชอบก็คือมันดีไซน์ด้วยเซรามิกนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเอาทีละอันดีกว่า เพราะว่าดูท่าทางเราจะไม่ไหว เดี๋ยวยกไปมันจะหกนะครับ นี่ชุบ นี่นะครับ ถือได้ไหมถือมือเดียวได้ไหม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟแขกพิเศษของเรานะครับ ต้องไปติดตามว่าจะเสิร์ฟใครนะครับ นี่ครับแขกพิเศษของเราครับ นั่นก็คือน้องปอนนะครับบอดี้การ์ดของอ๋อมแอ๋มนะครับเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ครับน้องอ๋อมแอ๋มนี่เองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทีมงานของน้องอ๋อมแอ๋มนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหทำไมเด็กเสิร์ฟร้านนี้น่าคุ้นๆจังเลยนะคะ
<laughs> โอเค วันนี้ก็มารอไปงานที่บางปูเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็นัดกับน้องแอมว่าจะมาหาอะไรที่กินกันอร่อยๆไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่ามันจะละลายหมดแล้วเนี่ย
อ่ะมากันเลย
อ๋อมแอ๋มสั่งอะไรวันนี้
โอ้ยหนูสั่งอันเขาเอิ้นโทษโทษอหยังงูนี่ค่ะ
<laughs> โทษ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 ไหนโทษโทษเอารีบกินนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายนะครับ
อันโทษโทษ อันนี้แก้วแก้วหนูดูแก้วนี้แก้วของพี่ อันนี้ของพี่ออสลาเต้
คือจะบอกว่าที่นี่เขาจะไม่ให้หลอดนะเขาจะเน้น
ยกแก้ว
รักโลกรักโลก
อ๋อ
รักโลก คือแก้วนี่คือเป็นแก้วเซรามิก กินเสร็จต้องไปเก็บเองด้วยนะ
อ๋อ
นอกจากจะราคาสมน้ำสมเนื้อแล้วเราต้องบริการตัวเองอีก
ยอดค่ะ
เดี๋ยวผมขอชิมก่อน
อ้าว
กาแฟผมโอเคนะไม่หวานชอบเลยแบบนี้ นี่นะครับก็คือ บางปูนะก็จะอยู่ติดกับทะเลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทะเลที่เอาไว้สำหรับเล่นน้ำนะครับแต่ก็บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับทุกคนอยากแนะนำให้ทุกคนมานะครับ อ่ะลองชิมดิเป็นยังไงรีวิวหน่อย
เทเลย แสดงว่าเขา รอเอามาเสิร์ฟพร้อมกันมันก็เลยละลาย
<laughs>
ชิมชิมปอน
เป็นไง
อืม หวานดี
หวาน ตื่นยังตื่นยัง
หนูนอนมาในรถยังสลึมสลือ
อันนี้ พูดติดตามน้องแอมมาชิมดิรีวิวหน่อยซิว่าอร่อยเหมือนทุเรียนไหม
อย่าว่าน้อง
อาชิมชิมชิม
อร่อยไหมทุกคน
มันก็ไม่มีไอ้นี่เนาะเอาเย็น
ไม่ต้องแอปก็ได้นะกินแบบธรรมดาก็ได้นะ
ไม่ได้แอปนะ
อ่ะ หวาน
อืม
อร่อยใช่ไหมหอมหอมปอนเป็นไงปอนกินยังอ่ะ
หอมหอม
ขนมปังเขาอร่อยมาก
เหมือน
ก่อนครับ
ปอน
คาราเมลหรือเปล่า
ปอนนี่เป็นบอดี้การ์ดของอ๋อมแอ๋ม ใช่ไหมบอดี้การ์ด
พลขับครับ
มันนะครับ
ทุกอย่าง
ผู้และขับด้วยบอดี้การ์ดด้วย
ทุกอย่าง
เรียกผมว่าปอนซิ่งครับ
<laughs>
ไอติมผี
ปอนซิ่งปอนซิ่ง ตายละตัวเองก็ลืมกินนะครับเพราะว่าไอติมมันจะละลายแล้ว
หอมคาราเมลน่ะเรียกคาราเมลหรือเปล่า
ขนมปังเขาอร่อยมากเลยนะ
อืม อร่อยนุ่มนุ่ม
พี่ออหลายคนคงจะงงว่าเรารู้จักกันได้ยังไงรู้จักกันตอนไหน
เออเออเออเดี๋ยวจะเกิดประเด็นเอาปอนไทยหน่อยเดี๋ยวมันจะเกิดประเด็นดราม่า คือจะบอกอย่างนี้เนาะตอนที่อ๋อมแอ๋มมาเซ็นสัญญากับบอสโจเนาะแล้วก็นี่ก็ทำข่าวเนาะ
ครับ
ทำข่าวแบบเล่าข่าวทั่วไปอะตามที่เราได้เห็นในคลิปของสาวน้อย แล้วก็คือเราก็ไปส่องที่เคยพูดก่อนนะไปส่องเฟซของอ๋อมแอ๋มนะครับว่าเอ้ยคนนี้คือใครอะไรยังไงก็คือเราประทับใจตั้งแต่เขาคือตอนนั้นเราตั้งฉายาส่วนตัวนะตั้งฉายาคือหมอลำไฮโซคือหมายความว่าไอ้มันเป็นช็อตตรงที่แบบร้านอาหารใช่ไหมที่เป่าแคนเออมันไฮโซ
อ๋อที่เป่าแคนรำใส่แคน
มันไฮโซเราเลยแบบเออเราชอบ
ใช่ร้านนั้นคือร้านสไตล์แบบฝรั่งอิตาเลียนอะไรอย่างนี้เลยที่หนูไปร้องเพลงอะค่ะ
อืม เราเลยชอบแล้วก็ดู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 ก็ทักไปหาน้องเขาตอนแรกก็กลัวเขาแบบสวยแล้วหยิ่งอะไรประมาณเนี้ยเออตอนแรกก็ทักไปเล่นๆทัก
อืม แล้วแล้วแล้วหญิงไหมคะ
ไม่หยิ่งเลยไม่หยิ่งไม่หยิ่งเลยไม่หยิ่งไม่หยิ่ง
อืม <chuckles>
ไม่หยิ่งจริงๆครับ <laughs> ไม่หยิ่งไม่หยิ่งก็คือก็เลยก็ทักไปหาอ๋อมแอ๋ม ก็บอกว่าเอ้ยมีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ พี่เก่งเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรประมาณนี้ ตอนแรกก็กลัวประมาณว่าอ๋อมแอ๋มเขาจะคิดมากว่าเอ้ยคนนี้มันไม่แอบแตะกูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ความ
อืม
รู้สึกส่วนตัว
ครับ
อ๋อมแอ๋มเขาก็โต้ตอบดีก็เลยบอกว่าแลกไลน์กันแล้วเราก็มีอะไรโทรคุยกันก็ไม่ได้คุยกันตลอดนะก็คุยเฉพาะงานอย่างเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าคือหนึ่ง เราก็คือหนูกับพี่ออสยังไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าหนูก็ตอนแรกหนูก็เกรงใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดพี่เขามาทำกราฟิกให้
ไม่เคยเจอกันเลย อืม
หนูก็ต้อง คือถ้าทำฟรีใช่ถ้าทำฟรีหนูเกรงใจอะค่ะ
เสียตังค์ อืม
หนูก็เลยว่าพี่ออสคิดค่าออกแบบได้นะค่าวิชาอย่างงี้พี่ออสก็แบบปฏิเสธตลอดค่ะแบบ
ปฏิเสธครับปฏิเสธ
บ่เป็นหยังดอกแบบว่า ก็คือแบบอยากทำให้ทำด้วยใจเพราะว่า
อยากทำให้
ส่วนหนึ่งพี่เขาก็เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ที่นี่หนูก็โดนๆเทื่อจั่งทักหาเพิ่นเหมือนตารางงานเนาะ2 เดือนที่ผ่านมาก็นั่นแหละค่ะคือพี่ออสออกแบบให้หนูนะคะ
อืม
ตัวที่เป็นตารางคิวงานแล้วก็พอได้มาทางกรุงเทพค่ะก็เลยได้เจอกัน <chuckles>
เจอกันเจอกันไม่ได้เดินไปเข้าไปหาเนาะแค่ทักทายแบบโบกมือหน้าเวทีแล้วก็ให้ดูรูปแบบนี่กูนะนี่กูนะประมาณแค่นี้เอง
ใช่
แล้วก็พอ
ตอนครั้งแรกนะคะ
แล้วก็พอเล่นเสร็จถึงเดินเข้าไปหาด้วยความว่าเราเกรงใจ
ใช่ค่ะ
เกรงใจเพราะว่าก็ไม่รู้จักกันเดี๋ยวประมาณว่ามองว่าเอ้ยอันนี้มันมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ก็คุยกันปกติแบบนี้แบบนี้เพิ่งมาจะสนิทจริงจังคือรอบนี้
ใช่ค่ะ <chuckles> คือรอบนี้พาหนูกินแหลกมาก <chuckles> หนูแฮ่งลดน้ำหนักอยู่
กิน กินแหลกก็คือ
<chuckles>
<laughs> แล้วจะพูดอะไรอีกวะลืมไปตอนเนี้ย แล้วประมาณว่าน้องเขามาอยู่สาวน้อย ครั้งไอ้วงหมอลำวงแรก
ครับ
แล้วอยากให้เขาประทับใจ ประทับใจอะไรก็ได้อะเออก็เลยแบบเอยขอดูแลเรื่องเอ้ยช่วยทำกราฟิกอะไรมาไหมประมาณนี้แหละที่อยากให้น้องเขาประทับใจแล้วก็จะได้อยู่กับสาวน้อยโอ้ยพูดไปก็มัน จะเวอร์เนาะมันเวอร์ใช่ไหม
โอ้โฮ ไม่เวอร์หรอกครับเพราะเราพูดมาจากใจ <chuckles>
อืม พูดมาจากใจแล้วก็ดูแลน้องอุ๋งอิงปกติอะไรหมดทุกอย่างมีคนถามมาว่าผมจะแบ่งเวลาอะไรยังไงผมจะแบ่งเวลาอย่างนี้นะคือว่าถ้าผมได้ไปออกงานไปถ่ายงานให้กับน้องอุ๋งอิงผมก็จะถ่ายส่วนใหญ่ทำงานให้น้องอุ๋งอิงจะทำของตัวเองเฉพาะเวลาว่าง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะช่วยดูของน้องอ๋อมแอ๋มด้วยนะครับก็ ดูแลนะครับดูแลแบ่งเวลาได้นะครับจิ๊บๆมาก คือเรามีสต็อกอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วมันก็ทำได้หมด
ค่ะ เหมือนวันเนี้ยเหมือนพี่ออสมามีโน้ตบุ๊กมีอะไรมาก็คือทำได้ทุกที่เลยอย่างเงี้ย
นะครับ ทำได้หมด ทำได้ทุกที่นะครับอะไรประมาณนี้กี่นาทีแล้วเพื่อน
8 นาทีครับ
8 นาทีแล้วโอเค <laughs> พอแล้ว
ขออนุญาตครับ
เพราะว่านี่ก็
ประทับใจมากเลยครับ
โอ้ก็
<chuckles>
สีเล็บ
คือ ก็เอาให้มันสุดอ่ะเออ
น่ารักก็คือเรา
มัน
ก็
คือสมัยนี้มัน
ไขข้อสงสัย
เออสมัยนี้มันแบบว่ามันเปิดไปหมดทุกอย่างแล้วคือใครจะทำอะไรก็ได้ทำตามสบายผู้ชายชายแมนๆก็แต่งตัวใส่เสื้อผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย
มันเปิดไปหมดแล้ว
ก็ความชอบน่ะ
คือ มันด้วยความชอบมันด้วย พอเราทำสีเล็บนะมันแบบเอ้ยทำอะไรเวลาพิมพ์คอมอ่ะ
น่ารักดีครับ
เออมันพิมพ์คอมแล้วทำให้เราสดใสอ่ะแบบ มันทำให้การทำงานของเราอ่ะมันมีความสุขอ่ะเวลาพิมพ์อ่ะ
ครับ
เออมันมีความสุขมากอ่ะให้ดูอย่างเงี้ยอ่ะ เปิดคอมมาใช่ป่ะ
อืม
ไม่ใช่แล้วมันพิมพ์อ่ะมันพิมพ์อย่างเงี้ย แล้วมันเห็นนิ้วตัวเองอ่ะมันมีความสุข
<chuckles>
เออแล้วมันทำงานแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ นะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับแค่นี้แหละครับ
มีแต่หน่อไม้
วันนี้ก็มาไร้สาระแบบนี้นะครับ
ก็ คลิปนี้เราก็มาไขข้อสงสัยเขาเพราะบางคนก็คิดว่าเอ๊ะ อ๋อมแอ๋มทำไมได้มารู้จักกับพี่ออสแล้วทำไมดูสนิทสนมกันจังก็คือ
อืม
เรารู้จักกันตั้งแต่หนูมาอยู่ใหม่ๆแล้วนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเพิ่งได้พ้อกันตอนที่มาทัวร์กรุงเทพนั่นเอง
<laughs> เออ ใช่
ก็เลยแล้วก็ส่วนหนึ่งคือพี่ออสเป็นคนที่น่ารักมากอัธยาศัยดีก็คือเป็นกันเอง แบบเขาหา
โอ้ยจะลอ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 ย
อันนี้พูดจากใจค่ะ แล้วก็พี่ออสระดับเนี้ยก็คือเป็นเจ้าของช่องดีเลิศประเสริฐศรีนี่คือแฟนคลับพี่เขาเยอะมากอยู่แล้ว
เออ
แล้วทำไมเขาต้องมาสนใจหนูอะคะพี่คิดดูสิ
ใช่
แฟนคลับพี่ออสคิดดูสิ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยมองว่าพี่ออสเป็นคนที่ไม่ถือตัวแล้วก็เป็นกันเองน่ารักแห้งนะคะ ก็ยังไงน้องอ๋อมแอ๋มก็ฝากตัวเป็นน้องสาวอีกคนนึงนะคะพี่ออสค่ะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ
ยินดีครับยินดียินดีครับ
FC ของดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ
ส่วนใหญ่ก็มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะแยะหมดเลยก็อย่าลืมไปติดตาม
ค่ะ
YouTube อ๋อมแอมลำเพลิน
อ๋อมแอมลำเพลิน Official ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็พี่ออสจะช่วยดูแลภาพกราฟิกอะไรต่างๆให้อ๋อมแอ๋มด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ออสนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ
Official นะครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีและช่องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Official ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาให้ดูบรรยากาศเอาให้ดูบรรยากาศเอาสักแป๊บหนึ่ง เอาให้ดูบรรยากาศทุกคนอยากให้มานะครับอยากให้มา ฟืบสวยมากนี่โอ้โห
พี่นิ้งจ้ากับผมเนี่ยจ้ะ
สวยมากนู่นทะเลนะฮะทะเลมีเรือด้วยนะครับทุกคนนู่นเรือเห็นปะ บรรยากาศสวยครับไปแล้วจริงๆแล้วสวัสดีครับ